มาแล้วครับขบวนตอง5นะครับ ได้ GEA 4548 นะครับทำขบวนมานะครับวันนี้ กำลังจะผ่านบ้านแฮด 6:20 น.นะครับ ตามหลัง557ไปเลยนะครับ วันนี้มันก็มาไม่ยาวนะครับ มาแค่153 เมตรนะครับความยาว แต่ไม่รู้ว่าบรรทุกทุเรียนมาอีกหรือเปล่านะครับตอง5ตอง5กับทุเรียนนะครับแต่ว่ามา3ตู้คอนเทนเนอร์เองนะครับ <laughs> หอมฉุยเลยนะครับวิ่งผ่านไป